คุณเทพไทยสนะพงษ์โพสต์ ฝ่ายค้านไม่ไว้วางใจกันเอง การเมืองช่วงนี้เราจะเห็นบทบาทของพรรคฝ่ายค้านมีความขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งทั้งสองพรรคเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีสมาชิกจำนวนใกล้เคียงกัน มีการเกิดวิวาทะกันให้สัมภาษณ์ในลักษณะเหน็บแนมเยาะเย้ยถากถาง รวมไปถึงการดิสเครดิตกัน ระหว่างแกนนำทั้งสองพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนนำจากพรรคเพื่อไทยหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะพาดพิงถึงพรรคประชาชน แม้แต่ในเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยเองก็ยังโพสต์ แสดงจุดยืนความเป็นพรรคฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง แต่ไม่ส่งสมาชิกเข้าไปเป็นกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก โดยปกติการทำงานของพรรคฝ่ายค้านไม่จำเป็นต้องมีเอกภาพหรือเห็นเหมือนกันในทุกประเด็น สามารถเห็นต่างกันได้ แต่การมีคณะประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านจำเป็นต้องมี เพราะจะได้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น แต่การแสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยไม่สังฆกรรม ไม่ส่งสมาชิกไปเป็นวิปฝ่ายค้าน เป็นเรื่องที่แปลก ก็ซึ่งน่าจะมาจากเหตุผลทางการเมืองที่พรรคเพื่อไทยอย่างแค้นฝังหุ่น หวังจะเอาคืน หลังจากพรรคประชาชนไปลงนามใน MOA ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง และเห็นได้จากการที่พรรคเพื่อไทยอภิปรายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็แสดงบทบาทอภิปรายเน้นหนักไปที่พรรคประชาชนมากกว่าตัวนายกรัฐมนตรี คือนายอนุทินเสียอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก จนถึงตอนนี้จัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วก็ยังอภิปรายให้สัมภาษณ์แสดงความเห็นกระทบกระแทกไปยังพรรคประชาชนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเหตุผลสำคัญน่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยต้องการดิสเครดิตพรรคประชาชน เพื่อหวังดึงคะแนนเสียงของพรรคประชาชนที่ได้ไป จากกรณีการกระโดดข้ามขั้วหรือตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยในการร่วมรัฐบาลครั้งแรก ทำให้มวลชนหรือฐานคะแนนเปลี่ยนมาอยู่ที่พรรคประชาชนเป็นส่วนใหญ่ การหยิบยกเรื่องพรรคประชาชนโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและลงนามใน MOA ถ้าหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมาพรรคประชาชนจะต้องรับผิดชอบ ซึ่งหวังที่จะดึงคะแนนนิยมคืนจากพรรคประชาชนให้ได้ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะเห็นบทบาทในลักษณะช่วงชิงการนำของฝ่ายค้านของสองพรรคในลักษณะสร้างดาวกันคนละดวง แต่เชื่อว่าถ้าสองพรรคจับมือกันได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกันโดยไม่หวังผลทางการเมืองมากนัก อาจทำให้อายุของรัฐบาลอนุทินไม่สามารถอยู่ตลอดรอดฝั่ง 4 เดือนได้
การเมืองช่วงนี้ เราจะเห็นบทบาทของพรรคฝ่ายค้าน เกิดความขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัด ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ถึงทั้งสองพรรคเป็นพรรคฝ่ายค้าน และมีสมาชิกใกล้เคียงกัน มีการเกิดวิวาทะกัน ให้สัมภาษณ์ในลักษณะ เหน็บแนมเยาะเย้ยถากถาง รวมไปถึงการดิสเครดิตกัน ระหว่างแกนนำทั้งสองพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนนำจากพรรคเพื่อไทย หลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ ในลักษณะพาดพิง ถึงพรรคประชาชน แม้แต่ในเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยเอง ก็ยังโพสต์ แสดงท่าทีความเป็น พรรคฝ่ายค้าน อย่างเข้มแข็ง แต่ไม่ส่ง สมาชิก เข้าไปเป็น กรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน คือวิปฝ่ายค้านนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก โดยปกติการทำงานของพรรคฝ่ายค้าน ไม่จำเป็นต้อง มีเอกภาพหรือเห็นเหมือนกันในทุกประเด็น สามารถเห็นต่างกันได้ แต่การจะต้องมีคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านจำเป็นต้องมี เพราะจะได้ทำงานร่วมกัน แต่การแสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยไม่สังฆกรรมไม่ส่ง สมาชิกไปเป็นกรรมการไปเป็นวิป ฝ่ายค้านเป็นเรื่องที่แปลก ก็น่าจะมาจากเหตุผลทางการเมืองที่พรรคเพื่อไทย ยังแค้นฝังหุ่น หวังที่จะเอาคืน หลังจากพรรคประชาชนไป ลงนามใน MOA ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา วิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง และเห็นจากการที่ พรรคเพื่อไทยอภิปรายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล ของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในวันโหวตเลือก นายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยก็แสดงบทบาทอภิปรายเน้นหนักไปที่ พรรคประชาชนมากกว่าตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคือนายอนุทินเสียอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก จนถึงตอนนี้ก็ยังอภิปรายยังแสดงความเห็น กระทบกระแทกไปยัง พรรคประชาชนอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง สาระสำคัญ หรือเหตุผลสำคัญน่าจะมาจาก พรรคเพื่อไทยต้องการที่จะดิสเครดิตพรรคประชาชน เพื่อหวังคะแนนเสียง ที่พรรคประชาชน ได้ไปจากกรณีการกระโดดข้ามขั้วหรือตบัดสัตว์ ของพรรคเพื่อไทยในการร่วมรัฐบาลครั้งแรก ซึ่งมวลชนหรือคะแนนเสียงเหล่านี้มาอยู่ที่พรรค ประชาชนเป็นส่วนใหญ่ การหยิบยกเรื่อง พรรคประชาชนโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี และก็ลงนามใน MOA และถ้าหากเกิดความผิดพลาด พรรคประชาชนก็จะต้องรับผิดชอบ ซึ่งหวังที่จะ ตีคะแนนนิยมคืน จากพรรคประชาชนไปให้ได้ เพราะฉะนั้น จากนี้ไป ก็จะเห็นบทบาท ในลักษณะช่วงชิงการนำของฝ่ายค้านของสองพรรค ในลักษณะสร้างดาวกันคนละดวง แต่เชื่อว่า ถ้าสองพรรคจับมือกันได้ โดยไม่หวังผลทางการเมืองระหว่าง พรรคสองพรรคนี้มากนัก ก็จะทำให้รัฐบาลอนุทิน ไม่สามารถอยู่ตลอดรอดฝั่ง 4 เดือนได้ครับ